มันทำให้เราสวยยิ่งขึ้น
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็เขาอาจจะมีคุณสมบัติอื่นๆที่เหนือเราก็ได้
ครับเหมือนกับดาวนะฮะ ถ้าหากว่ามีแสง
ใช่ครับ
จันทร์ก็ มันก็ทำให้ตัวเองนี่ก็อับแสงไปแต่วันไหนไม่มีแสงจันทร์เอ๊ะ ตัวก็สวยนี่
ครับ
ยิ่งมืดยิ่งสวยนะฮะ
ครับ
ครับ
เนี่ยครับก็มันอยู่ที่ความคิดเป็นถ้าคิดเป็นแล้วไอ้กิเลสตัวนี้มันจะลดลงได้ง่าย กิเลสตัวอาติมานีเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูหมิ่นผู้อื่นเนี่ยมันจะเพราะว่า ในสังคมเรานี่มันจำเป็นต้องมีคนทุกจำพวก คนกวาดถนนคนขนขยะคน ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่างคนขับรถเมล์คนขับรถแท็กซี่คน เป็นนายกคนเป็นอธิบดีอะไรมันต้องมีคนทุกจำพวก
ต้องหลากหลายเลยนะฮะ
ครับแล้วแต่ว่าใครจะไปอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองแต่ว่า
ครับ
ทุกคนทุกฝ่ายทุกไหนเขาก็ทำหน้าที่ให้สังคมนี้อยู่ได้ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ถ้าเขาทำหน้าที่ดีที่สุดอันนั้นแหละคือเกียรติของเขา
ครับ
อันนั้นคือ
ก็เหมือนกับในเครื่องจักรเนี่ยแต่ละอันแต่ละชิ้นมันก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ทุกชิ้น มีความสำคัญเท่ากัน
ใช่ครับ
ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ทำให้เครื่องจักรกลนั้นอาจจะใช้การไม่ได้เลย
มันอาจจะพังไปเลย
ครับ
พังไปเลย
ว่าอย่างในสังคมของเรามันก็ต้องมีคนหลากหลาย มีคนทำโน่นทำนี่
ครับ
ถ้ามีคนคิดจะเป็นนายกอยู่อย่างเดียวคนทั้งประเทศเนี่ยมันก็
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้นะ
ครับ นายกมันเป็นได้คนเดียว
ครับ
มีได้คนเดียว
ครับ
เป็นกันหมดมันไม่ได้
สสสมมติอย่างสสเนี่ย393คนที่ผ่านมาเนี่ย มันใครๆก็อยากจะเป็นนายกหมดแต่มันมีตำแหน่งเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเป็นได้คนเดียว
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสรุปเอาไว้ว่า คนจะดีหรือเลวเพราะชาติตระกูลก็หาไม่ได้ คนจะดีหรือเลวก็เพราะการกระทำของตนใช่ไหมฮะ
ณชัจจาวัสโลโหติ
วัสโลโหติ ครับ
ณ
นาชัจจาโหติพระมโน
ชัจจาโหติพรามโน
กัมมุนาวัสโลโหติกัมมุนาโหติพระมโน
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตระกูลชาติตระกูลก็เหมือนกัน ว่าบางคนก็เกิดในตระกูลต่ำก็จริงแต่ว่า เขาเป็นอาชาไนยได้
ครับ
เป็นอาชาไนยเป็นบุคคลอาชาไนยได้ เหมือนกับไฟที่เกิดจากเชื้อนะครับ
ครับ
ที่ว่านะ มันก็ การที่ มีความคิดเป็นแล้วก็ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นเนี่ยเป็น
แต่จริงๆแล้ว
ปัจจัยสำคัญ
ในสังคมสงฆ์ของเรา เอาดูในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็หลากหลายนะท่านอาจารย์
ครับ
อย่างท่านพระอุบาลีเนี่ยก็เป็น ช่างตัดผม
ครับ
ใน ท่านลาทะก็รู้สึกว่าจะ เป็นคนยากจน
เป็นคนยากจน
ฮะ คนยากจน แล้วก็ หลายหลายหลายระดับที่เข้ามาบวชอยู่ ในพระพุทธศาสนาในสมัยนั้นเป็นทั้งอย่างพระยสะนี่ก็เป็นลูกคนร่ำคนรวย
เป็นลูกเศรษฐี
เป็นลูกเศรษฐี
ครับ
แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีเลยแหละ
ครับ
นะฮะ แต่ก็เข้ามาบวชแล้วก็กลมกลืนกันนะท่านไม่มีความรังเกียจรังงอนกันว่าคนโน้นเป็นคนยากจนคนนี้เป็นกรรมกรคนนี้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ก็ไม่มีเข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้ว ละลายพฤติกรรมหมด
ครับท่านเข้าถึงนะครับ
ครับ
ท่านเข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนา ว่าพระพุทธเจ้าเองท่านก็ต้องการจะปกครองสงฆ์ให้เป็นแบบอย่างของสังคม ก็เลย
เป็นสังคมตัวอย่าง
เป็นสังคมตัวอย่างเลยไม่ให้มีวรรณะไม่ให้มีอะไรต่ออะไร